สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Golden Spatula นะครับสำหรับ combo ในวันนี้เนี่ยเป็น combo Boombot นะฮะนี่ Boombot พื้นฐานนะครับ มี ห้า ตัวนะฮะช่วงนี้นะฮะ Boombot มาแรงนะ Boombot กับอะไรก็อร่อยนะครับ วันนี้เราก็เลยจับ Boombot เนี่ยมาเล่นคู่กับ Syndicate นะครับ Syndicate ที่เราจะใช้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนี้นะครับ Twisted Fate นะครับดาเลียสแล้วก็บรัมนะฮะอืม ตัวของ Twisted Fate เนี่ยมันเป็นอ่า Rapid Fire นะครับ สามารถเชื่อมกับคอกแมวได้นะฮะ Rapid Fire คู่กันเนาะอ่าแล้วก็ ตัวของ Twisted Fate เนี่ยนะครับ สมมตินะฮะว่าถ้าหากได้ Emblem Boombot มานะครับ แนะนำเลยนะฮะว่าให้มาเล่น combo นี้นะโหดมากๆเลยนะครับ และตานี้เนี่ยผมก็ได้ Emblem Boombot มาด้วยเช่นกันนะครับ ใส่ได้ Boombot เนี่ยนะครับให้กับเจ้า Twisted Fate เลยนะครับ Twisted Fate ก็จะเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Boombot แล้วนะฮะเวลา Twisted Fate skill เนี่ยนะมันจะปล่อย missile ออกมานะบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอลังการงานสร้างเลยนะครับ ใน combo นี้เนี่ยปกติพื้นฐานแล้วเราจะเล่นเลเวลเก้านะฮะตัวสุดท้ายจะเป็นทางด้านของเจ้าเวโก้นะครับ อ่าอันนี้คือเล่นเลเวลเก้านะแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเลเวลสิบนะครับแบบว่าบอร์ดโหดมากสามารถขึ้นได้เลเวลสิบแนะนำว่าให้ใช้เมอร์ดิไคเซอร์นะครับมันจะเป็นบูเชอร์นะครับแล้วก็เชื่อมกับทิชชี่ของเจ้าเฟเดอร์ได้ด้วยนะครับแล้วถ้าเขาขึ้นเลเวลสิบนะฮะก็ลงโคโมโกะมานะฮะมันจะกลายเป็นสี่บุยนะครับเออ สี่บุยหก Boombot นะฮะโหดจะจัด และไอเทมของ Twisted Fate นะครับผมแนะนำเลยนะชิ้นแรกครับนี่เลย Spear Shojin นะครับเพราะเราเล่นคู่กับ Boombot เราไม่ได้เล่นคู่กับ Syndicate นะปกติมันจะต้องใช้เป็นกุนซูใช่ไหมแต่ว่าถ้าเล่นเป็น Boombot เนี่ยผมแนะนำว่า Spear Shojin ดีกว่านะครับส่วนไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ damage เวทนะฮะแนะนำว่าเป็นอ่านี่ก็ได้ฮะเป็นคริเวทหรืออาจจะเป็นลาบาดอนก็ได้นะฮะลาบาดอนอยู่ไหนวะนี่ลาบาดอนอันนี้ก็ได้นะแล้วแต่ว่าตอนนั้นเรามีอะไรนะครับเออคริเวทก็ดีเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่น late game นะครับก็ถ้าเป็น Spear Shojin เนี่ยเล่นเป็นพวก damage burst มันจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็น late game มันจะเป็นกุนซูบวกกับอาร์คแองนะฮะแล้วแต่นะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าเล่นกับ Boombot ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับอ่ะส่วน ตัวแท้งนะครับนี่เลยครับตัวแท้งนะครับก็จะต้องเป็นทางด้านของเจ้าชอกาดนะครับเออก็ซันไฟนะครับนี่ถ้าเป็น พวกแบบบูเชอร์เนี่ยเอาพวกเลือดเอาไว้เยอะๆจะดีกว่านะครับ อ่าประมาณนี้ก็ได้นะฮะ อ่าแบบนี้โหดจัด แค่นี้เลยแค่นี้ก็โหดแล้วนะครับส่วนไอเทมเหลือๆเนี่ยใส่ให้กับเจ้าโลกอดก็ได้นะฮะก็จะเป็นพวกแบบของ damage กายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออก็โหดจัดๆแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้ว combo นี้จะเป็นยังไง ความพิเศษของ Twisted Fate Boombot นะครับ อลังการงานสร้างขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ เพื่อนๆครับของหายากมาแล้วฮะ Augment Boombot นะครับ นี่ก็จะได้เป็น Emblem Boombot มาก่อนเลยนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้นะครับอย่างที่ทราบกันดีว่า Boombot มาแรงมากนะครับ ถ้าได้อ่า Emblem Boombot มาเนี่ยก็หยิบมาเลยก็ได้นะ เพราะมันไปได้หลายสายมากๆเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยนะผมจะพาเพื่อนๆมาอ่าให้รู้จักกับ combo Boombot เวอร์ชันที่แบบโคตรเจ๋งเลยนะฮะ เป็น หก Boombot ที่เล่นคู่กับ Syndicate นะครับอ่าและตอนนี้เนี่ยบอร์ดเราแม่งยังไม่มีอะไรที่เป็น Syndicate เลยนะ ผมตั้งใจที่จะเล่น win ตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปเลยนะครับยาวๆ ก็บอร์ดมันก็เลยค่อนข้างหนามากนะฮะ ลงหมากมาสี่ตัวแต่ combo เชื่อมกันถึงห้าเผ่านะฮะ อย่างเยอะเลยฮะณตอนนี้ ก็แน่นอนนะครับว่าเราบอร์ดโหดขนาดนี้ต้องชนะอยู่แล้วครับ โอ้ บ้านนี้นะตั้งมาเป็นทางด้านของไซเฟอร์ก่อนเลยครับ ซึ่งไซเฟอร์เนี่ยนะฮะมี Emblem มาแล้วนะครับ Emblem ไซเฟอร์ก็จะทำให้ไซเฟอร์เล่นได้สูงสุดถึงหกไซเฟอร์นะครับ แต่ไว้ไว้รอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูแล้วกันสำหรับ combo หกไซเฟอร์นะครับ ก็น่าสนใจมากเลยนะ เป็นช่วงท้าย season แล้วนะฮะ ตอนนี้ใครที่แบบว่ายังยังไม่ขึ้น Challenger นะครับ ก็รีบไต่ rank กันได้นะ เพราะว่ามันใกล้จะ re-season กันแล้วนะครับ ใกล้ re-season แล้วนะ ใกล้ re-rank กันแล้วนะฮะ เออ ก็ลองลองเอา comp comp นี้ไปเล่นได้นะ โหดมาก เราจะต้องเอาไอ Emblem Boombot เนี่ยไปใส่ให้กับ Twisted Fate นะครับ ตอนนี้ Twisted Fate ยังไม่ขึ้นเลยแล้วเวลา Twisted Fate skill เนี่ยแม่งโคตรอลังการงานสร้าง damage มากเลยนะครับ พูดไปใครเราจะเห็นภาพ เดี๋ยวรอก่อนนะ ตอนนี้หมากผมยังไม่มา เฮ้ยเกมนี้มีผู้หญิงเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยน้องคนนี้ก็เล่นนะฮะ เป็นผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าเอารูปมาใช้ไม่รู้ แต่แต่บอกเลยนะว่าเกมนี้ผู้หญิงเล่นเยอะนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะหาความกระชุ่มกระชวยในชีวิตก็มาเล่นเกมนี้กันได้นะ Golden Spatula นะฮะ เออ บอกเลยว่าสนุกมากนะโอ้ได้โคตรไวนะเซตมากับ augment นี้นะครับ ทอยลูกเต๋าสามลูกนะถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ ได้เซตมาอย่างไวตามมาด้วยแบรนด์อีกต่างหากหนึ่งตัว โอ้โห อย่างเอาอ่ะ แล้วยังไงละมาผมโคตรตึงนะครับ กล้ามเนื้อเน้นๆ แน่นๆ ต้นเกมตั้งบอร์ดไปก่อนเลยนะ เราเล่น win นะครับ เก็บตังค์ไปก่อนนะ เดี๋ยวหมากมันก็มาเองนะ เจ้า Syndicate อะเอ้ย พี่วัวผมนี่ควิดแม่งเลย
And you get the horns.
เล่นบินไปฮะ เก็บตังค์ครับ โอ้โห มาผมนี่ต้องบอกเลยนะว่าไม่มีความเป็น Syndicate เลย แต่ยังไงตอนนี้ผมจะไป Syndicate แน่นอนนะครับ เพราะนานๆทีจะได้ Emblem Boombot นะ เออ ของดีมากนะ ในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยนะครับ ผมบอกอยู่บ่อยๆว่า Boombot แม่งอย่างกากเลย จำได้ปะ เออ แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าพอมาสู่ช่วงท้ายซีซั่นเนี่ย พี่เขาจะปรับ Boombot มาให้แบบน่าสนใจมากขึ้นเยอะเลยนะฮะ ตอนนี้นะ ของโหดเลยอะ Emblem Boombot อะ ผมพยายามยัดไอเทมไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ win ต่อเนื่องนะฮะ โอ้ บ้านนี้เขาก็เอาเป็นลูกเต๋าสามลูกมานะครับ แต่ว่าบ้านนี้ไม่มีเซตนะ เราเล่นเป็นไซเฟอร์ ช่วงนี้ไซเฟอร์ที่มาแรงจัดๆนะ คือในหนึ่งเกมอะเจอไซเฟอร์แน่ๆแล้วหนึ่งถึงสองบ้านนะ แต่ว่ามาผมมันโหดจัดเนี่ย กล้ามเนื้อ เออ อยากแพ้เดี๋ยวจัดให้ อยากแพ้เดี๋ยวจัดให้ จัดให้เต็มๆเลยฮะ หกหน่วย เรามาต่อที่ Augment สามขีดสอง กันเลยนะครับ ไปกันไวสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่งไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะ รอบนี้ผมก็ reroll นะครับ แล้วก็หยิบอันซ้ายมาเลยฮะ เปิดมามีดาเลียน แล้วก็ทางด้าน Twisted Fate มาแบบแพ็คคู่เลยครับผม ตอนนี้นะผมก็ตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนนะครับ เฟกคอมนะ
The quiet before battle.
เอ อ พยายาม reroll สักหน่อยนะครับ เพื่อให้ได้ตัวที่สำคัญสำคัญนะ อย่าง Twisted Fate สักสองดาวอะไรอย่างนี้นะ แม่งไม่เจอเลยว่ะ ตอนนี้ดวงไม่ดีเลยนะครับ พยายามที่จะ reroll แล้วตัวไม่ขึ้นเลย มีเจ้าเฟเดอร์ฮะ หยิบมาฮะ สคาเนอร์ใช้ครับ คอกมาใช้ครับ โอ้โห คอกมาสองดาวครับผม หมดฮะ แต่ยังลง Twisted Fate กับดาเลียนไม่ทันนะ ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้บอร์ดของเรานะครับ เป็นสี่ Boombot ครับผม ก็ยังเป็นเซตเดิมอยู่นะ ยังไม่ได้เฟกไปเป็น Twisted Fate Rapid Fire แต่ไฟยังลุกอยู่นะ win ต่อเนื่องครับผม และ wave นี้จะสามารถทำได้ไหมดูสภาพแล้วไม่น่าไหวครับ โอ้โหเสียเลือดเฉยเลย
I must become the whole world's villain.
เฮ้ย อุตส่าห์ไฟลุกมาตั้งนาน
Then so be it.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังไม่ได้เอาตัวที่เราจะใช้ลงไง Twisted Fate ยังไม่ได้ลงบอร์ดเลยฮะ และ Twisted Fate เราถ้าสองดาวนะ ผมบอกเลยว่า โอ พี จัดๆ ได้เป็นเฟนเดอร์มาอีกนะครับ เป็นสองดาวแล้วเฟเวอร์ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะวันนี้เราจะเล่นเป็นหก Boombot ไปเลยครับ ผมลงหมากตัวที่จะต้องใช้แล้วนะฮะ เป็น Twisted Fate นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะขาย ขายวัวทิ้งนะครับ เอาตรา Boombot ให้กับ Twisted Fate แทนนะฮะ อื ม ใส่ item ให้ Twisted Fate ให้หมดไปเลยครับ ของแท้งครับ โอเค ยัดเป็นลาบาดอนให้กับ Twisted Fate ไปเลยฮะ เน้น damage หนักๆไปเลย มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือโมดิไคเซอร์เราติดพิชชี่นะ เชื่อมกับเฟเดอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ Twisted Fate เองเนี่ยก็เป็นลาพิสไฟที่ไปเชื่อมกับฮอกมานะครับ โอ้ยยังเอาอ่ะ บอร์ดยังตึงนะ แต่ยังไม่สองดาวเลย Twisted Fate แต่ว่า Twisted Fate นะครับ ค่อยมา reroll ตอนเราเลเวลหกนะฮะถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด ตอนนี้ก็ถือว่าตั้งบอร์ดเรามาโอเคแล้วนะฮะ นี่ครับ Twisted Fate ที่ใส่ตรา Boombot นะครับ แม่งโคตรตึงเลย เพราะว่า Boombot เนี่ย มันเป็นความเสียหายทางเวทอยู่แล้วนะครับ แล้ว Twisted Fate เนี่ย skill มันเป็นเวทนะครับ มันก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเชียวนะก็ไปเอา item กันสักนิดนึงนะครับ ในตอนนี้นะ ผมอยากได้เป็นของแท้งนะครับ เอ้ย บัมก็ไม่แย่นะ บัมก็ดี อืม แต่ตัดสินใจเอาเกราะมาแทนดีกว่านะ เพราะว่าเกราะนี่สามารถ slam เป็น item tank ได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าพี่บัม พี่บัมก็ได้ตัวหมาก ไอไอชิ้นนี้ก็ slam item ได้นะ ได้เหมือนกันแหละ แต่เกราะ เกราะมันทำ item tank ได้ง่ายกว่านะครับ ผมอยากได้ Sunfire อืม ก็เอาเป็น Sunfire มาก่อนเลยฮะ เราต้องมีตัด heal อยู่แล้วนะ เพราะว่าตัวของ Twisted Fate เนี่ยไม่ได้มีตัด heal นะครับ ไม่ว่าจะเล่น combo อะไรก็ตาม ผมว่ายังไงมี Sunfire สักชิ้นหนึ่งก็ดีนะ ต่อให้ตัวละครบางตัวมันจะตัด heal ได้นะ แต่ว่ามันก็ช้าไอเดียผมว่า Sunfire ยังไงก็ดีกว่านะครับ พยายามเก็บ econ ให้ได้ ห้าสิบ เอาไว้ตลอดนะฮะ แล้วค่อย reroll ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ reroll ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ อย่า reroll แบบหมดหน้าตักนะ ไม่งั้นหมดตูดเร็วไปมันไม่ดีนะฮะ พยายาม reroll ทีละนิดทีละหน่อยดูว่าแบบ เออมีคนเล่นเหมือนเราไหม ถ้ามีก็ค่อย reroll เยอะหน่อย แต่ถ้าไม่มีก็ค่อยๆ reroll นะครับ ไม่มีใครแย่งอยู่แล้ว เนี่ยสังเกตนะเวลา Twisted Fate skill อ่ะ มันจะมี missile พุ่งออกไปด้วยเว้ยเนี่ยโคตรตึง ตอนนี้ก็มาแบบชิลๆเลยฮะ เสียดายนะ เราไม่ได้ win ต่อเนื่องนะ โดนตัดไป wave หนึ่งนะครับ wave สามขีดหนึ่งไม่งั้นนะ รวยจัด แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรา speed ในการ reroll นิดนึงนะฮะ ช่วงเลเวลหกอะ reroll ควรจะเจอบ่อยๆ จะได้เล่นง่ายๆ แต่ยังไม่มาเพิ่มเลยครับ พยายามซื้อหมากสองเหรียญเอาไว้นะครับ แล้วค่อย reroll นะโมดิไคเซอร์ครับ บรัมฮะ อืมได้ Twisted Fate สองดาวแล้วครับผม หลีกสักหน่อยนะ สักนิดสักหน่อย ทองแมวเฟเดอร์ไม่เอานะสองดาวแล้วเฟเดอร์ปล่อยไป อืม พอมีอะไรเปลี่ยนแปลงปุ๊บผมก็จะหยุดนะครับ ให้ econ มันยังคงมีอยู่ แล้วดูจังหวะนี้ครับผม Twisted Fate ของผมนะ เวลามัน skill นะครับ มีปล่อย missile ออกไปด้วยนะ ปุ้ม เห็นนะ เห็น missile ที่พุ่งออกไปปะ แล้วมันแบบโคตรแรงเลยนะเว้ย ปึ้ม โอ้โห แล้วมันโดนหลายตัว มันโดนแถวหลังได้ด้วยนะครับ ปึ้ม มันแรงมาก มันเป็น combo ที่ค่อนข้างเจ๋งมากเลยนะฮะ เอาตา Boombot ใส่ให้ Twisted Fate เนี่ย แล้ว Twisted Fate ที่ใส่ อ่า Spear Shojin เนี่ย skill โคตรถี่เลยนะครับ ปกติแล้วถ้าเราเล่นกับ Syndicate เนี่ย เราจะใช้เป็น อ่า กุนซูใช่ไหม แต่ถ้าเล่นกับ Boombot ผมแนะนำว่าเป็น Spear of Shojin จะดีกว่านะครับ skill มันออกได้ถี่กว่า แล้วก็ item เนี่ย ปกติจะใช้ Archangel ใช่ป่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเล่นกับ Boombot ใช้เป็นแบบ อ่า ครีเวทหรือลาบาดอนก็ได้นะครับ มัน มันเป็น อ่า เขาเรียกไอเทมเวทในการ burst damage นะครับ ถ้าเป็น Archangel มันต้องรอ late อะ แต่เราเล่นแบบ burst damage skill เร็วๆ แรงๆ ตั้งแต่ช่วงต้นเลยดีกว่านะครับ ถ้าเล่นกุนซูใช้ Archangel แต่ถ้าใช้ Spear of Shojin ใช้เป็น อ่า ลาบาดอนไม่ก็ครีเวทดีกว่านะครับ เลือกเอาตามใจชอบเลย แต่ตอนนี้นะฮะ แถวหน้าผมเอาจริงๆก็บางอยู่นะเนี่ยหนึ่งดาวหมดเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยๆ reroll ไปมันก็สามดาวเองอะ Twisted Fate ได้มอร์ดิไคเซอร์สองดาวแล้วครับ ดาเลียสมาอีกหนึ่งตัว
My orders.
ปึ๊บ ดาเลียสสอง ดาวแล้ว ตอนนี้หมากเราแบบว่าค่อนข้างแข็งนะ แต่สี่ขีดหนึ่งส่วนใหญ่เลเวลแปดแล้วนะ บางคนอะ เลเวลเจ็ดเลเวลแปดกันแล้ว ผม slam item ให้คอกเมาส์ต่อเลยครับ ให้เป็นของเอาไว้ให้เจ้า เอ่อก่อนในอนาคตนะ ตัวไหนไม่ใช้ผมก็ขายทิ้งฮะ เรามาดูกันความโหดของ Boombot ครับผม โมดิไคเซอร์เล่นช่วงต้นเกมกลางเกมได้เก่งมากเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย combo ผมอ่ะไม่ได้คิดจะใช้โมดิไคเซอร์หรอก แต่ว่าเอามาใช้ก่อนช่วงต้นเกมมันเก่งมากนะฮะ เออเกือบแย่ แล้วตบไปได้ครับเลเวลแปดครับผม หกตบแปดอะเคยเห็นเปล่า ผมพยายาม reroll ฝั่งซ้ายนะครับ โอ้ ของดีครับผม อัปเกรดให้กลายเป็นของทองนะฮะ หยิบมาเลยครับ แน่นอนนะฮะ ว่าเราจะอัปเกรดให้ลาบาดอนไปเลย ให้แบบแรงโคตรๆไปเลยฮะ เออ แล้วก็เอาของเป็นเกราะนะครับ ต้องการของแท้งนะ ใส่เป็นเกราะหัวใจแล้วกัน ไปเลยฮะ
We never stop.
แล้วก็ reroll กันต่อครับพอกแล้วจะสามแล้วแต่ก็ไม่สักที ปึ๊บ ได้ Twisted Fate มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว คาร์เนอร์สองดาว คาร์เนอร์เก็บมา ดาเลียสสองตัวครับผม
I have my
ของดีฮะ Twisted Fate หนึ่งตัวครับ
Always on the run.
โอเคผมว่าหมากผมตอนนี้เริ่มมาแล้ว มาเจอกับบ้านนี้ฮะ ไหวปะสี่ Demon เจอกับ Boombot ครับ ผมชอบจังหวะที่เวลาแบบ Twisted Fate missile อ่ะ อือหือดูดิตึ้มตึ้ม ตึ้มตึ้มโอ้โหเอาเรื่องจัดฮะ missile ดอกละสองร้อยเลยนะโคตรแรง นี่ Twisted Fate ผมสองดาวเองนะ แต่ item มันโหดไง item มันแรงฮะ ลาบาดอนทองอะ กิลแบบ แรงจัด reroll ต่อครับ แล้วมาแล้วฮะ Twisted Fate สามดาวครับ ใน wave สี่ขีดสามฮะ อย่างไวเลยครับ เออ ผมปั๊มบอร์ดขึ้นเลเวลเจ็ดลงเป็นบรัมไปเพิ่มนะ ให้ติด Syndicate เลยครับ ลงบัมไปเนี่ย นอกจากจะได้ Syndicate แล้วยังได้ Vanguard ด้วยนะ ของดีครับ เหลือแค่ทำเจ้าดาเลียสให้ได้นะครับ สามดาวอีกหนึ่งตัว แต่จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว combo นี้แค่ Twisted Fate สามดาวก็โอเคแล้วนะ ที่เหลือก็ตั้งบอร์ดขึ้นเลเวลเลเวลแปดเลเวลเก้าไปเลยก็ได้นะครับผม ดูดิ จังหวะ Twisted Fate skill อะ ทีเดียวเท่านั้นอะ หายขึ้นกระดาน อื้อหือ damage เท่าไหร่วะเนี่ย หมื่นหนึ่งพันนะครับ โคตรแรง โห และ The Moonlight กำลังจะแตกแล้วฮะ บ้านที่เล่นไซเฟอร์ แล้วเจอผม ตัดไปทีนึงเลือดหายไปสิบ สิบบวกอ่ะ โอ้ แล้วเออก่อนครับผม แต่ผมคงไม่ได้แล้วฮะ อย่าไปหวังเลย ไม่ได้แล้วครับ ถ้าได้ก็จะดีมากเลย แต่ดูสภาพแล้ว ไม่น่าถึงมือฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยหมดเลย เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ก็ได้ ของแพง ของแพง มิสฟอร์จูน ของแพง อยากทำเมอร์ดิไคเซอร์เหมือนกันนะเนี่ย ทำเมอร์ดิไคเซอร์สามดาว แต่ไม่ต้องหรอก เราไปโฟกัสที่เลเวลดีกว่านะครับ อืม คนอื่นเป็นยังไงกันบ้างฮะบอร์ด โอ้ Exotech Exotech ใช้ก็ก่อนด้วยว่ะ บอกเราตอนนี้มันชิวๆครับ เก็บตังค์ครับ ไม่ต้องรีบขึ้นเวลแล้ว เราสู้ได้อยู่ถึงแม้เราจะเลเวลเจ็ด โอ้ แล้วมันเจอกับเลเวลเจ็ดนะฮะ เลเวลเจ็ดแบบสามดาวอ่ะ เอ้ย กาลิโอโคตรตึงเลย แต่จะไหวกับเราหรือเปล่า เพราะ skill ผมอ่ะ มันทะลุถึงข้างหลังไง เปี้ยงรึดโอ้โห damage ไม่เคยต่ำกว่าหมื่นนะ Twisted Fate แรงจัดจัด โคตรชอบเลยนะ ผมแนะนำเลยนะ ถ้าได้ตรา Boombot อ่ะ เอามาเล่น comp เนี่ย แม่งแม่งโหดจัดเลย จริงๆ ขอแค่ Twisted Fate หาให้เจอสามดาวอ่ะ แล้วก็ขึ้นเวลได้เลยครับ ไม่ต้องแบบ ตัวอื่นไม่ต้องสามก็ได้นะ เออ แต่ว่าระหว่าง reroll Twisted Fate อาจจะได้ดันเลสสามดาวมาก็ได้ แต่ก็โฟกัสที่ Twisted Fate พอนะครับ บางทีแบบเก็บหลายตัวอย่างสคาเนอร์ ดาเลียส Twisted Fate นะมันตัวสองเหรียญหมดใช่ไหม บางทีตังหมดนะ แบบขึ้นเวลก็ไม่ได้อะเออ ดูอะดูจังหวะเอาว่าจังหวะไหนควรจะเก็บอะไร อย่างตานี้ผม แต่ยังไง Twisted Fate ก็ควรต้องสามนะครับ อย่างตานี้ผมอะ Twisted Fate สามปุ๊บผมก็ไม่เอาตัวอื่นแล้วนะฮะคือคือไม่ได้ reroll หาตัวอื่นเพิ่มแล้วอะเฮ้ยไหวปะอุ้ยเหี้ยเกือบไหวโอ้เออกอดสองดาวเร็วเลเวลแปดเออกอดสองดาว มีชอกาดอีกด้านหลังสองตัว พี่จะโกงไปไหนแล้วพี่ชาย เมื่อกี้นี้ damage เท่าไหร่วะ damage Twisted Fate อยู่ที่ เก้าพันแปด ผมต้องรีบปั๊มขึ้นเลเวลแปดแล้วครับผม เรา skip มากันที่ wave หกขีดหนึ่งเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับผมปั๊มบอร์ดขึ้นเลเวลเก้าแล้วนะครับ พยายามที่จะ reroll นะครับ เพื่อทำเป็น หก Boombot นะครับ ได้โชว์การ์ดมาอีกหนึ่งตัว แต่ว่าเออกอดหายไปไหน มาแล้วครับ ในที่สุดครับผมลงเลยครับผมให้กลายเป็น หก Boombot นะฮะ จากนั้นนะครับเอา item ของอ่าทางด้านของ ชื่ออะไรวะคอกเมาส์นะครับ ใส่ให้กับชอกาดเลยครับผม เป็นสาม item ที่ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับ โอเคฮะ เรามาดูกันว่า damage ของ หก Boombot จะเป็นยังไงครับ Twisted Fate ผมพยายามที่จะ skill spam damage ไปครับปักวักปักปักจรวดดูจรวดโอ้โหเหี้ยออกกระหาฝนอือหืออือหือปิดไปเลยหนึ่งบ้านแบบตึงๆฮะเอ้ยโคตรตึง ไปยังหก Boombot ครับแม่งโคตรโอดโหดอลังการงานสร้าง ตอนนี้ก็เหลือสามคนสุดท้ายนะฮะการเงินผมตอนนี้เหลืออยู่สี่สิบเอ็ดนะครับมองจากดาวอังคารแล้วเห็นภาพน่าจะขึ้นเลเวลสิบได้ฮะ เราไปกันเลยดีกว่าที่เลเวลสิบครับ บอร์ดเราโหดจัดเลยนะตอนนี้หก Boombot นะครับแล้วก็ Bruiser เนี่ยนะฮะเดิมที comp ที่ผมตั้งใจเอาไว้คือเลเวลเก้ามันจะไม่ต้องใช้โมดิไคเซอร์นะเออ แต่ตัวท้ายจะเป็นทางด้านของเจ้า อ่าเวโก้นะครับแต่ว่า มองอนาคตแล้วน่าจะขึ้นเลเวลสิบได้นะเราเล่นโมดิไคเซอร์แล้วก็ลง Bruiser อีกหนึ่งตัวดีกว่าให้กลายเป็นสี่บุยนะ นะครับ เออก็ สาม Syndicate นะครับ Twisted Fate เป็นตัวแบกนะฮะสอง Rapid Fire นะเอามา buff ให้ Twisted Fate สอง Vanguard เอามาเพิ่มความถึกนะครับ แล้วก็สองพิธีของแถมไม่มีอะไร ดูกันไปฮะ damage Twisted Fate ที่ใส่ลาบาดอนทองครับโอ้โห เอาไว้อยู่ฮะ เปี้ยง โดนเข้าไปอีกสิบเจ็ดนะครับการเงินตอนนี้เรียกได้ว่า easy level สิบเลย ชิวๆฮะ ไอเทมแท้งส่วนใหญ่ผมจะใส่ให้สองตัวชอกาดกับโมดิไคเซอร์นะครับ ส่วนไอของแถมก็ดาเลียสนะ อืม เออก่อนนะครับผมใส่เฮดเทคกันเบ็ดเอาไว้เพื่อ heal ให้กับทีมนิดนึงนะครับเพราะว่าทีมเราไม่มี heal เลยมีแต่ damage อย่างเดียวบางทีมี heal ก็ดีนะถ้าแบบโดนตัวล้วงหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ช่วยได้เยอะนะฮะ เราตอนนี้นะเหลือ สี่ demon นะครับที่กำลังตึงๆเลยตึงไม้ตึงมือ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ สี่ demon นี่ตึงไม้ตึงมือกับ Twisted Fate ผมที่ติด Boombot อืมอืม อืมอุ้ย ไหววะทำไมมันเหมือนไม่ไหวเลยวะ สีเขียวมันเริ่มเหลือน้อยโอ้ย โอ้ย แรงอยู่แต่ไม่พอครับเฮ้ยไม่ไหวเฉย damage ที เอฟ ผมหมื่นห้าแต่ว่าทำไมสู้ไม่ได้ เฮ้ยโหโคตรถึกเลยเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยสี่พันสาม เอาเรื่องฮะ ผมอยากได้โคโบโกะครับเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นสี่บูเชอร์ในอนาคตนะ โอ้โหหน้าตรงไปเลย ไม่เป็นไรไปเอาคาวกาดก็ได้ฮะคาวกาดก็ได้ใช้อยู่นะ combo นี้แม่งเจ๋งเจ๋งมาก ตอนนี้ผมยกให้เป็น comp ที่ผมชอบมากอันดับต้นๆเลย เวลาได้ตามาเนี่ยหยิบมาเล่นเลยดี ข้าวกาดเดี๋ยวใส่ให้ ใส่ให้กับดาเลียสนะครับตอนนี้เรา เก็บตังค์ขึ้นเลเวลสิบไปเลยฮะ น่าจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะฮะ ถ้าขึ้นเลเวลสิบได้นะครับไอ้บ้านติด demon เมื่อกี้น่าจะเหนื่อยอะน่าจะเหนื่อยเพิ่มอยู่อะ นี่บ้านนี้หมากเขาไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นนะแต่เมื่อกี้กูสู้ไม่ได้วะ
Die young.
นี่ครับ มาเจออีกรอบหนึ่งฮะ มาลุ้นนะครับ ชื่ออะไรวะโมลันนะครับ โมรุโมรุนะครับเออโมลันอะไรล่ะ โมรุโอ้โหเรียกไม่ได้ว่ะ
Fire that cleanses the world.
โคโบโกะอย่างเดือดเลยอะ แล้วผมต้องกลัวหรือเปล่าอะ เตรียมปั๊มเวลครับผมหกขีดหกฮะเรายังสามารถแพ้ได้แต่ยังไม่มีใครแตกเลย เลือดสามสิบสี่ผมแพ้ได้อีกเวฟหนึ่งฮะโอ้โหแต่ว่า สองบ้านนี้ เอากันแบบเดือดจัดๆเลยฮะสิบห้ากับสิบสาม รอบนี้แหละน่าจะต้องมีคนแตกแล้ว เป็นสามบ้านที่ combo ไม่เหมือนกันเลยนะครับ Exotech Street Demon Boombot Syndicate มาดูกันนะครับเออกอดตัวนั้นน่ะ มาอยู่นี่ดีกว่า แล้วรอบนี้นะผมย้ายหมากมาฝั่งซ้ายนะเพื่อหลบเซจูนี่ stun นะครับเซจูนี่เขาอยู่ฝั่งขวา เห็นว่ามัน stun ไม่โดนเราครับเราก็สามารถ spam skill ต่อได้เรื่อยๆครับและก็แน่นอนนะฮะว่ารอบนี้เราสามารถตบบ้านนี้ไปได้ฮะ แต่มันเป็นจำลองครับผม โอ้แล้วเขาเจอกันเองฮะเอ้าเรียบร้อยครับผม ไปแล้วอีกหนึ่งบ้านครับ เหลือคนสุดท้ายกันเลือดสิบห้าหน่วยฮะ ตอนนี้เราเตรียมตัวขึ้นเลเวลสิบแล้วครับ ไอเทม ชิ้นสุดท้ายไม่น่ามีผลอะไรแล้วเหลือแค่ต้องทำเลเวลสิบแล้วก็หาโคโบโกะให้เจอ ถ้าลงเป็นโคโบโกะก็จะ ได้เป็นสี่บุยแต่ถ้าเราใช้กากัสเราจะได้สี่บุยบวกกับ ดิวินิคอมด้วยนะครับ แต่แต่โคโบโกะมันเก่งกว่าอยู่แล้วนะ ให้เลือกใช้อ่ะมัน ตันได้นะครับ ไปเลยครับปั๊มบอร์ดขึ้นเลเวลสิบครับ และรีหาโคโบโกะ ของฉันไปไห
Our deeds shape the future.
น เออกอดครับจะสองแล้วขาดตัวเดียว มาเลยครับพร้อมกันเลยครับเออกอดสองดาวแล้วก็โคโบโกะอีกหนึ่งตัว
I'm sorry.
เอาโคโบ โกะลงเลยครับให้กลายเป็นสี่บุย
This may
แล้วก็เดี๋ยว reroll นิดนึงนะครับเผื่อเจอโคโบโกะสองดาวแบบ ฝันกลางวัน เอาของแท้งเอาของออกมา โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ไอเทมให้กับโคโบโกะไปเลยครับแน่นๆแล้วก็เอาชิ้นส่วนไอเทมให้กับดาเลียสไป นะ ไหวปะ รอบนี้ที่มีสี่บุยครับ เขาเจาะแล้วเข้าหรือเปล่า โอกาสผมยังอยู่ครับแนวหน้าเขาหายหมดแล้ว และ Twisted Fate ครับเก็บให้อย่างสวยงามฮะ จบอันดับหนึ่งครับตึงๆด้วย Syndicate Boombot เออโคตรโหดโคตรอันตราย คอมโบ combo นี้แม่งของจริงนะ ลองไปใช้กันได้นะของดีเลยอ่ะ ของดีอยากนำเสนอ เออ นี่ครับผม โคตรตึง โคตรอันตราย เพื่อนๆนะครับ ใครที่ยังไม่ Challenger ลองเอา combo นี้ไปเล่นกันได้ ถ้าได้ Emblem Boombot มาเนี่ย ผมบอกเลยว่าของดีเลยทีเดียวเชียวครับผม
Fearless.